น้องคะสไลด์อยู่ตรงไหนคะ
อ๋ออยู่ข้างหลังค่ะลูกค้า อ๋อไม่ใช่ค่ะลูกค้าไม่มีสไลด์ขายค่ะ
อ๋อนึกว่าจะมีทุกอย่าง
พี่คะ มียาแก้ปวดท้องไหมคะ
ปวดท้องก็ไปหาหมอสิคะลูกค้านี่มันร้านเครื่องสำอางนะคะไม่ใช่คลินิก
อ๋อ นี่ร้านเครื่องสำอางเหรอคะ ขอโทษค่ะ
เฮ้ยมีใครจะมาซื้อเครื่องสำอางบ้างไหมเนี่ยมาถามแต่อย่างอื่น
เออ น้องคะ
อ๋อลูกค้าสวัสดีค่ะอยากได้ครีมหรืออยากได้เครื่องสำอางดีคะ
พี่อยากได้ฟันปลอมค่ะมีขายไหมคะ
ที่นี่ไม่มีฟันปลอมขายค่ะลูกค้า
ขอโทษนะคะ
โอ้ยเห็นร้านเครื่องสำอางเป็นร้านขายทุกอย่างหรือไงคะคุณลูกค้าขาดีนะไม่มาถามซื้อตู้เย็นเครื่องซักผ้าเตารีด
คิดตังค์หน่อยค่ะ
เอาแว่นไปวางไว้ไหน รบกวนดูให้หน่อยค่ะ ราคาเท่าไหร่บ้าง
229กับ169ค่ะ
229 กับ 169 รวมเป็น 398จ้ะ
นี่ค่ะ
พี่คะ คิดให้หนูก่อนได้ไหมคะ รถหนูจอดขวางทางเดี๋ยวตำรวจมาจับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ มาเลยค่ะ มามามา129 กับ 39 เป็น 168 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ รีบไปเลยนะคะ เดี๋ยวตำรวจมา เอ้า น้องน้องน้องลืมตังทอนค่ะ
อะไรคะพี่
รีบจนลืมตังทอนเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
อ้ายอีปูอีปูอ้ายอ้าย
อ๋อนิ้วนิ้วนิ้วจับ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  โอ
อ้ายอี้ปูได้ตัวใหญ่เลย
เอาใส่ข้องเลยเอาใส่ของเลย โอ้ได้เยอะเลยเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะมาป่นอีปูให้กินอย่าลืมมาแบ่งไปกินนะ
จ้าทำแซ่บๆนะอ้าย
โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา
อ้ายบักหอยเชอรี่น้องอยากกินก้อยหอย
ขอโทษนะคะ โรงเรียนบ้านโนนหินแห่ไปทางไหนคะ ฉันชื่อมะเหมียว เป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
ครูมะเมียว ให้ผมไปส่งก็ได้ครับ
อ้ายอ้ายอ้ายกลับมาก่อนไหนบอกจะไปจับอีปูไง นั่นอะไรซองสีม่วงๆมินเล่ไพรเมอร์ของเยคูนั่นแน่เลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดเนียวทำไมช่วงนี้หน้าใสอ่องต่องจังเลย สวยขึ้นนะเนี่ยไปทำอะไรมา
ครีมของยายครูเนี่ยดีจริงๆเลย
เอ๊ะเฮ้ยนี่ครีมอะไรซองสีม่วงมินเล่พายเมอร์ผิวเป๊ะ matte สนิท
เอาคืนมานะ
เอาจะไปไหน หยุดหน้าคนสวย ไม่จับซี่ดีๆโหขนาดเหี่ยเต็มหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่ไง เคล็ดลับความสวยของฉัน
เอ๊ะซองม่วงนี้คุ้นๆนะ6 เดือนแล้วนะที่คบกันมาผมมีความสุขมากเลยขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตผม ผมรักครูมะเหมียวนะ
เราจะรักกันตลอดไป ฉันรักคุณนะคะ
นั่นค่ะคุณนายหนูเห็นครูมะเหมี่ยวนั่งอยู่กับผู้ชายตรงนั้นค่ะ
ผู้ชายอกอีเป้นจะแตก
ครูมะเหมี่ยวมาหาผู้ชายที่นี่ประจำค่ะ
มาเมียว
คุณแม่
คุณซื้ออะไรนี่
ก็มะเหมี่ยวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียว โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ยที่นี่ที่ไหน เฮ้ย นี่บ้านเรานี่ เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้แล้วเราก็จำได้ด้วย เธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอก เราจะกลับไปหานิว
มิทีนอย่าทิ้งเราไปนะ เราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้ว เราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้3 เดือนแล้ว เธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
นิว
มิทีน เธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะ เราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อ เธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ
ยายนิว
ค่ะเจ๊
แกทำไมไม่ติดราคา ฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ
ขอโทษค่ะเจ๊
อันเท่าไหร่ไปดูมาสิ ฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆเลย
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูดูราคาให้ สักครู่นะคะลูกค้า น้ำหอม Love Potion ขวดใหญ่ อ๋อ มาใหม่นี่เอง ปกติมีแต่ขวดเล็ก มิน่าล่ะเราเลยยังไม่ได้ติดราคา
รอแป๊บนึงนะคะลูกค้า ลูกน้องพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้เรื่องสักอย่าง วันวันหนึ่งมาทำงานเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ๊ร้านนี้ปากจัดจริงๆ ถ้าฉันเป็นลูกน้องนะฉันลาออกไปนานแล้ว
ยายนิว
ค่ะเจ๊
เห็นไหมแหกตาดูซิว่าพื้นมันเปื้อน
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูรีบทำความสะอาดค่ะ
ทำงานแต่ละวันต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จักหัดคิดหัดทำเอง มาทำงานเอาสมองมาด้วย ไม่ใช่มาแต่ตัว
น้องพนักงานคนนี้ทนได้ยังไงตั้งหลายปี งานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำ
เจ๊คะ พอดีว่ารอบนี้แม่หนูจะต้องไปให้คีโมอะค่ะ แต่ว่าตังค์หนูไม่พอ
เดี๋ยวเจ๊โอนให้
เจ๊คะทำไมโอนมาเยอะจังคะ
เออเอาไปเลย ถือว่าเจ๊ช่วย
ค่ะ เราไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไร เจ๊ก็ช่วยหนูตลอด
เจ๊มาลำนี้ลำไรไปไปปิดร้านไป เสียเวลาที่จะไปฟิตเนสแล้วชมพู่มะเมียว กินข้าวเสร็จแล้วไปขนฟางมาให้ควายเรากินหน่อยนะ
จ้าแม่ อ่ะพี่ชมพู่ทากันแดดก่อน วันนี้เราคงได้ตากแดดทั้งวันแน่
ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็วันก่อนที่แม่พาเข้าไปในเมืองไง หนูเห็นน่าใช้ก็เลยลองซื้อมาด้วย
โห เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายมากเลย
กันแดด primer จุฬาเฮิร์บ 3D ออร่า ผิวสวยพุ่งออร่ามากๆ คุมมันทั้งวันกันน้ำกันเหงื่อ ปรับผิวปกป้องพร้อมบำรุง เมื่อวานหนูลองทาดูแล้วใช้ดีมากเลย
ไม่น่าล่ะเมื่อวานหน้าเธอดูออร่าทั้งวัน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
แม่เอาเยอะไหมแม่
เอาเลยเอาให้เต็มรถยูนั่นเลย
ขอโทษครับแถวนี้มีปั๊มน้ำมันไหมครับ
ไม่มีหรอกพ่อหนุ่มถ้ามีก็ในเมืองนู่น
แล้วจะทำยังไงเนี่ยน้ำมันรถผมหมด
พ่อหนุ่มมาจากไหนเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย
ผมเป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพครับ
เอาอย่างนี้จอดรถไว้ตรงนี้ก่อนแล้วขี่จักรยานแม่ไป
ขอบคุณครับ ว่าแต่โรงเรียนไปทางไหนครับผมเพิ่งย้ายมาครับจำทางไม่ได้เลยครับ
ถึงบอกก็ไปไม่ถูกหรอกเอางี้เดี๋ยวให้ลูกสาวแม่พาไป
คุณไหวไหมให้ผมปั่นไหม
ฉันปั่นไปไหนมาไหนจนชินละแค่นี้จิบจิบ
ขอบคุณนะครับที่มาส่งผม
ฮะทำไมหน้าคุณค้ำแบบนั้นล่ะ
ผมคงตากแดดเยอะไปหน่อยครับปกติอยู่ในห้องแอร์ครับ คุณก็ตากแดดเหมือนผมหน้าคุณยังโอล่าเหมือนเดิมเลย
ออร่าสิเพราะฉันใช้กันแดด primer จุฬาเฮิร์บ 3D ออร่าอ่ะคุณเอาไปใช้สิอยู่ที่บ้านนอกคุณต้องใช้กันแดดห้ามขาดเลยนะเพราะคุณจะได้ตากแดดอีกเยอะแน่
ผมไม่คิดเลยว่าสาวบ้านนอกก็ทั้งสวยแล้วมีน้ำใจขนาดนี้ถ้ารู้แบบนี้ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว คุณแม่ครับผมเอารถครับ
อ้าวคุณครู
วันนี้ผมขอมากินข้าวที่นี่ได้ไหมครับอยากตอบแทนที่ช่วยผมครับ ผมซื้อกับข้าวมาเยอะเลย
ชมพู่มะเหมียวไปหาถ้วยหาจานมาให้คุณครูลูกเขาเดินมาไกลคงเหนื่อยน่าดูเลย อร่อยนะ
ผมซื้อกันแดดจุฬาเฮิร์บมาคืนคุณด้วยนะผมซื้อกันแดดมาฝากคุณแม่ กับชมพู่ด้วย
หูเจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
แล้วผมจะมาขอกินข้าวที่นี่บ่อยๆจะได้ไหมครับ
จะอยากมาจีบลูกสาวแม่ก็ว่ามาเถอะ <laughs> เอากินกินกินอยากมาวันไหนก็มาคุณครู กินเลยจ้ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาป้ายยาอายไลเนอร์ถูกและดีของ Dazzle Me อายไลเนอร์กันน้ำเขียนง่าย แห้งไว สีดำชัดไม่แพนด้า ติดทน 12 ชั่วโมง หัวแปรงอ่อนนุ่ม สามารถเขียนได้แม่นยำ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถกรีดตาให้สวยได้ด้วยอายไลเนอร์แท่งนี้เลย เพราะว่าหัวแปรงน้องเล็กเขียนง่าย เม็ดสีชัดมาก และที่สำคัญน้องกันน้ำกันเหงื่อติดทนมาก เอานิ้วถูๆออกน้องก็ไม่ออกเลย โดนน้ำน้องก็ไม่เยิ้มด้วย ใครที่มองหาอายไลเนอร์ที่เขียนง่าย ติดทนกันน้ำกันเหงื่อต้องอายไลเนอร์แท่งนี้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราชาวอันนาช็อปมาเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานแข่งเรือบึงกาฬค่ะว้าวทุกคนเราเจอน้องนาดานักแสดงเด็ก 10 ล้านวิวของเราด้วย ในงานมีของกินเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะกินอะไรดี เพราะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นี่เลยขนมเบื้องในตำนานงานแข่งเรือเป็นของโปรดป้าพอเลยนะ และพวกเราก็มาแวะซื้อน้ำที่ร้านดังใน TikTok นั่นก็คือร้าน
ศาสตร์ไต้ล่างนะครับ แม่นอะไรเนี่ย ศาสตร์ไต้ล่านะครับ
สำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งก็มีร้านเสื้อผ้ากระเป๋าแว่นตาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเขามีป้อนนมแพะแกะกระต่ายน่ารักมากดูสิทุกคนพี่มิทีนชอบกระต่ายมาก เลย ในงานก็จะมีปาโป่งบิงโก ใครที่เป็นนักล่าตุ๊กตาต้องมาจัดกันซะแล้ว และมีโซนเครื่องเล่นชิงช้าม้าหมุนเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะ งานแข่งเรือบึงกาฬปีนี้งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กันยายน ปีนี้มีคอนเสิร์ตนักร้องดังเยอะแยะมากมาย ทั้งพี่ใหม่พัชรี พี่มนต์แคนแก่นคูน พี่เมฆอภิสิทธิ์แล้วก็อีกหลายท่านเยอะแยะมากมายจ้า และวันนี้พวกเราชาวอันนาช็อปยกกองกันไปดูพี่เบียร์พร้อมพงษ์คอนเสิร์ตแบบมันมากกรี๊ดกันจนเสียงแตกเลยทีเดียว ยังเหลือคอนเสิร์ตอีก 4 วัน ห้ามพลาดเด็ดขาดมากันให้ได้นะทุกคน มันมาก
คนเมาที่ไหนมานอนอยู่นี่ มานั่งแบบนี้แล้วลูกค้าคนไหนจะกล้าเข้าร้าน คุณ คุณ คุณคะ
โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้หน้าร้านฉันค่ะ คุณช่วยไปนอนที่อื่นนะคะ
มิทีนอยู่ไหมลูก
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
มิทีนนอนแล้วเหรอลูก
ฮะ มิทีนไปต่างจังหวัดกับคุณแม่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ไปแล้วลูก พอดีเพื่อนแม่ที่นัดกันไว้น่ะเขาติดธุระ เนี่ยมิทีนลืมของกับโทรศัพท์แม่ก็เลยเอามาให้
ตั้งแต่วันที่บอกว่าจะพาแม่ไปต่างจังหวัดมิทีนก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
ฮะ แล้วไปไหนตายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป มิทีนไปอยู่ไหนลูกทำไมไม่กลับบ้าน
นี่คุณถัดตามมาทำไมเนี่ย
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย
โรคจิตเหรอ ออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ช่วยด้วยค่ะ โรคจิตค่ะ ช่วยด้วยปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะไอ้โรคจิต
โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย โอ้ย
คุณ